สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาขุดคลอง อ่าขุดร่องน้ำนะครับ โดย ขุดคลองไส้ไก่เล็กนะครับ เพื่อจะ ให้มีน้ำไปกักขังใน ร่อง เอ่อในคันคูนาคันเทนาของเรา ผมต้องการให้น้ำไปหล่อเลี้ยง ในระหว่างช่วงเดือนห้านะครับ ก็เป็นเดือนที่แล้งมาก ทีนี้ดินจะแห้งมากเกินไปนะครับ ทีนี้เผอิญว่าแถวนี้เขาทำนาปรังนะ ส่วนผมก็ไม่ได้ทำนาแปลงนี้นะครับ ผมก็จะเอาน้ำจากนาปรังนี่แหละครับ ให้ไปกับคลองไส้ไก่ รอบที่นานะครับ ไม่รู้จะน้ำจะพอไหมนะครับ ตอนนี้ก็มาขุดนะครับ ขุดเป็น อ่าขุดว่าจะฝังท่อนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีท่อนะนะครับ แต่ก็ขุดไปก่อน แก้ปัญหาไปก่อนนะครับ เพราะเข้าเดือนแล้งแล้วนะครับ ต่อไปต้นไม้เราก็อาจจะขาดน้ำนะครับ ก็ช่วยเขาหน่อยนะครับ เพราะเรายังไม่มีระบบน้ำเราแก้ปัญหาไปก่อนนะครับ นะครับ ก็ปีหน้าเลยครับ ปีหน้าคงจะดีขึ้น เพราะว่าจะได้ทำนาปรังนะครับ ปีนี้ก็ ปรับนานะครับ ปรับนาก่อนสองปีแล้วนะครับ ส่วน สวนต้นไม้ผมเนี่ยครับปลูกในคันเทนานะครับ ก็ปลูกได้เข้า สองปีนี้นะครับ เข้าสองปีนะครับ ก็เป็นอุดมสมบูรณ์พอสมควรนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาเปิดเปิดน้ำ เดี๋ยวพาไปดูดูกันเลยนะครับ ผมมาแต่เช้ามาขุดนะครับ ก็เหนื่อยบ้างนะครับชาวสวนนะครับไม่ธรรมดาถือว่าออกกำลังกายนะครับ ดูครับ ผมจะเอาน้ำฝั่งโน้นนะครับเนี่ยผมก็ขุดเป็นร่องมาแล้วนะครับ ขุดขุดขวางคันนาของผมเลย รอบพื้นที่นานะครับ คันเท คันนาพื้นไอ้ตรงนี้นะครับเป็นที่ติดแดนของ พี่นะครับ ผมก็ขุดจะเบ่งน้ำจากพี่มานะครับ จะลงไปนี้นะครับ ยังไม่เปิดน้ำนะครับ ขุดเสร็จใหม่ๆ จะไปนี้ลงไปนี้แล้วก็ ไล่ ไปตาม คลองไส้ไก่ข้าง ข้างขั้นคันนานะครับ ที่ผมจะ ให้ไปหล่อเลี้ยงต้นไม้ฝั่งโน้นนะครับ โดยผมจะขุดบ้างแล้วก็ให้ รถไถนะครับ เขาไถร่องลึกๆขอบคันนานะครับ ให้ลึกๆเพราะน้ำน้ำจะได้ไหลสะดวกนะครับ ใน รอบ ตรงไหนที่มีขั้นคูนา ผมจะไถ ไถรอบนะครับ ไถข้างข้างคูนานะครับ ดูดูไปดูใกล้ๆนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนส่วนนี้นะครับ ผมก็ขุดนะครับ ส่วนตรงนี้ผมขุดบ้างแล้ว ส่วนส่วนโน้นก็จะ ให้รถไถนะครับ ไถนะครับ ก็เราช่วยต้นไม้นะครับ เราก็อาศัยน้ำจาก การทำนาปรังนะครับ ตรงนี้ผมก็จะให้น้ำ ไหลนะครับ ไหลไปโน่นนะครับ ตรงนี้จะมีให้รถไถมา